ยอดเงินในบัญชีของลุงพลใช้10ชาติก็ไม่หมดค่ะ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกันอย่างมากค่ะ หลังจากที่ลุงพลนั้นโดนจับ เนื่องจากว่าเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีของน้องชมพู่ โดยลุงพลนั้นกลายเป็นคนดังภายในเวลาข้ามคืนค่ะ ซึ่งหลังจากที่เข้าทำงานในวงการบันเทิงแล้วก็มีผลงานอย่างมากมาย ตัวลุงเองนั้นมียอดเงินในบัญชีเท่าไหร่มาติดตามกันค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งอดีตเด็กปั้นค่ะของอุ๊บวิริยะที่ทำงานร่วมกันอยู่สักพักหนึ่ง หลังจากนั้นเองลุงพลก็มีปัญหากับอุ๊บแยกย้ายกันไปทำงานตามหน้าที่ใครหน้าที่มันค่ะ รวมถึงลุงพลเองเนี่ยก็ได้ไปออกรายการโหนกระแสได้พูดคุยกับหนุ่มกรรชัยว่าแต่งงานกับภรรยาสาวอย่างป้าแตนมีลูกชายด้วยกัน2คนค่ะ เจ้าตัวเคยทำงานเป็นชาวไร่ชาวสวน รับจ้างกรีดยาง แล้วก็นอกจากนี้ยังเคยประกอบธุรกิจขายตรง เป็นขายอาหารเสริม และเคยเป็นสัปเหร่อมาก่อนด้วยค่ะสำหรับลุงพลนั้นกลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืนอย่างที่ว่าจากประเด็นข่าวการหายตัวไปของน้องชมพู่ โดยมีคนรู้จักลุงพลกันอย่างทั่วทั้งประเทศค่ะ แล้วก็เจ้าตัวได้ทำงานในวงการบันเทิงด้วย มีงานทั้งถ่ายแบบพรีเซนเตอร์ รวมถึงยังเป็นยูทูบเบอร์ ลุงพลมีช่องยูทูบเบอร์เป็นของตัวเอง โดยใช้ชื่อว่าลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ มีผู้ติดตามมากกว่า 300,000 เลยล่ะค่ะ สำหรับตัวเขานั้นกลายเป็นขวัญใจของแฟนคลับ ได้รับเงินบริจาคและของใช้อย่างมากมาย จนสามารถสร้างบ้านหลังใหม่ได้แล้วก็เขายังมีผลงานเพลงที่หลายท่านนั้นติดตามและชื่นชอบมากๆกับบทเพลงเต่างอย ที่โด่งดังและได้รับความนิยมจริงๆค่ะ ล่าสุดวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมยอดเงินในบัญชีของลุงพลกันค่ะ บอกได้เลยนะคะว่ามีใช้ได้เลยละค่ะ โดยทางด้านของอุ๊บวิริยะเองเคยออกมาเผยนะคะว่าลุงพลน่าจะมีรายได้เกิน 5 ล้านบาท เพราะว่าแค่รับงานให้ 10 งานเนี่ยก็มีรายได้เกือบล้านแล้วล่ะค่ะ ลุงพลมีรายได้จากเหล่าแฟนคลับในประเทศและต่างประเทศ โดยทุกอย่างนั้นเกิดจากความสงสารและลุงเองเนี่ยก็มีงานมากกว่า 10 งาน รายได้ราวๆ 2-3 ล้านบาท รวมถึงยังมีแฟนคลับที่คอยสนับสนุนอยู่เรื่อยมาจะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ